สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครูหนุ่มครูศุภชัยดาบุตรนะครับ ก็ครูหนุ่มสอนวิชาวิทยาการคำนวณสำหรับเด็กๆป หนึ่ง ปีนี้นะครับ ก็เป็นวิชาง่ายๆ เป็นการแก้ปัญหาง่ายๆนะครับ เรามาเรียนรู้กันรับรองสนุกแน่นอนนะครับ อ่า ไปเรียนรู้พร้อมกันได้เลยนะครับ วิชาวิทยาการคำนวณ ในปีนี้นะครับ เราจะ เรียนรู้ทั้งหมด ห้า หน่วยนะครับ ไปดูกันนะครับ การแก้ปัญหาข้อมูลเทคโนโลยีสารสนเทศ ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับเทคโนโลยี การเขียนโปรแกรม แล้วก็การใช้งานดูแลรักษาอุปกรณ์และเทคโนโลยีนะครับ อย่าเพิ่งขมวดคิ้วสินะครับ มาดูการก่อน การแก้ปัญหา ก็คือเป็นการเรียนเกี่ยวกับการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันเราจริงๆนะครับ ก็เมื่อเกิดปัญหาเราต้องรู้จักก่อนว่าปัญหานั้นคืออะไรใช่ไหม เราถึงจะอะไรครับ มีวิธีการแก้ปัญหา อ้าว ยกตัวอย่างเช่น การเดินทางไปโรงเรียนของใคร ของเหน่ง ของน้ำหนึ่งและ ปุ๋ยนะครับ จะเดินทาง แต่ละคนก็จะมีเส้นทางของตนเอง เดินทางไม่เหมือนกัน แก้ปัญหาด้วยตนเอง แล้วก็ แต่มีเป้าหมายเดียวกันคือไปให้ถึงโรงเรียนทันเวลา แปดนาฬิกา ถูกต้องไหมครับ ถ้าในหน้าฝนล่ะ อ่า ปัญหาเกิดในหน้าฝนคือฝนตกแล้วทำให้ชุดนักเรียนเปียก ชุดที่เราใส่สวยๆแล้วเปียกนะครับ การแก้ปัญหาคือทำยังไงลูก ถูกต้องครับ ก็คือการ กางร่มนั่นเอง อ้าว ใครตื่นสายมั่ง ใครตื่นสายควรมีอะไรครับ ควรมีนาฬิกาปลุก ถูกต้องไหมครับ นาฬิกาปลุกทำหน้าที่ของมันได้เที่ยงตรงนะครับ หรือว่าให้ผู้ปกครองช่วยปลุกก็ได้นะครับ อ้าว เห็นไหม ภาพนี้คืออะไร เด็กๆทิ้งขยะ ถึงเป็นที่บ้านหรือที่โรงเรียนก็ตาม ถ้าทิ้งขยะแล้วน่ารักไหมครับ ไม่น่ารักเลย โรงเรียนก็สกปรก โรงเรียนวัดศรีเมืองมีถังขยะประเภทต่างๆแบบนี้ ทั้งแดง เขียว และน้ำเงิน ถังแดงใช้ทิ้งขยะ อันตราย ถังเขียวใช้ทั่วไป แล้วก็ ถังสีน้ำเงินเป็นขยะรีไซเคิล สามารถนำกลับมาใช้ได้อีก ใช่ไหมครับ อ่า เงื่อนไขการเขียนนะครับ การเขียนอัลกอริทึมแบบง่ายก็คือ ครูหนุ่มจะมีสัญลักษณ์ให้เริ่มต้นกับจุดจบเนี่ยอะไรครับ มันจะเหมือนกัน ก็คือเป็นลักษณะของวงรี ยาวๆนะครับ เป็นรูปวงรียาวๆ แล้วก็เงื่อนไขในการทำงานหรือการปฏิบัติตนของเรา ก็จะอยู่ในเครื่องหมายสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆ เชื่อมด้วยแหละครับ ลูกศร ตื่นนอนอาบน้ำแต่งตัวไปถึงโรงเรียนทำอะไรบ้างเรียงลำดับให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็เนี่ยชุดนักเรียนน่ารักหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราถ้าเปิด โรงเรียนแล้วเราจะมาวาดรูปเหล่านี้กันนะครับ แล้วก็เรื่องของนาฬิกา นาฬิกาก็จะทำหน้าที่ของเขาคือปลุกตามเวลาบอกเวลาใช้จับเวลานะครับ อ่า นาฬิกาบ้านใครเป็นรูปลักษณะยังไงมั่ง นาฬิกาเราสามารถดูได้ทั่วไปเลยใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นบนมือถือของคุณพ่อคุณแม่ก็สามารถดูได้ใช่ไหมครับ อ่ะคุณหนุ่มมีใบงานให้หนึ่งใบงาน ใบงานที่หนึ่งนะครับ จงเขียนลำดับขั้นตอนในการแต่งกายชุดนักเรียนของตนเอง นะครับ ในตารางให้ถูกต้องนะครับ คือ การแต่งกายเนี่ยนะครับใส่อะไรมั่ง อย่างเด็กผู้ชายก็จะใส่กางเกงใน ใส่กางเกงเข็มขัดเรียงไปเรื่อยๆ จนกระทั่งครบ อาจจะไม่ถึงสิบอย่างก็ได้ใช่ไหม อาจจะไม่ถึงสิบขั้นตอนก็ได้ แต่เอาตามความเป็นจริงนะครับ ส่วนฝั่งทางนี้คือให้วาดรูป ตัวเองใส่ชุดนักเรียนตามเพศของตนเองพร้อมระบายสีให้สวยงาม ผู้ชายก็ต้องวาด ผู้ชายใส่ชุดนักเรียน ผู้หญิงก็ต้องวาดตามเพศของตัวเองคือเป็นผู้หญิงนะครับ ระบายสีให้สวยงามแล้วก็ส่งคุณครูประจำชั้นในสัปดาห์ถัดไปนะครับ อ่า เราก็ เรียนรู้กันมาถึงตอนท้ายสุดแล้วนะครับ ก็ขอให้เด็กๆมีความสุขเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับ ก็ครูหนุ่มก็หวังว่านักเรียนคงชอบวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ สวัสดีครับ